หวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่สิบหกพคสองห้าหกเจ็ด เลขที่โอ้โห แป้ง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  ไปเอาท้ายที่มือเลขเก้า มาเขียนจักบาทว่ามันคือเขียนว่าดีคือ
สาธุสาธุครับปู่
นี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระครับปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้คือใช้คือว่าทุกพระองค์ วันนี้เป็นมือขันวันดีวันนี้เป็นวันแห่งความสุขวันนี้เป็นวันแห่งโชคลาภเนาะวันนี้ ไม่ใช่วันธรรมดาวันนี้ขาบลูกและขาบโลก
ครับปู่
แล้วก็ขาบพอขาบแมวมันงับโอ้ยพอจะขาบหลายขาบหลาย มือขาบเข่ามือขาบเร่งขาบบ่ายเนาะ แต่ว่าปู่ตาจะสรุปให้ง่ายๆเนาะ
จ้าปู่
มือนี่เป็นวันที่สิบหกพคสองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ลูกร้านรอคอยอยากเครื่องโขกเครื่องราบเครื่องโขกเครื่องไม้ อยากไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะได้นำมาใช้หนี้สินเพื่อจะได้เอามารวมเรียกรวมข่างว่าค่ะ เว้าง่ายๆคือพอจะเว้ายากหลายว่าค่ะพ่อกับเป็นคนเว้าง่ายหรือเรื่อง
ครับปู่
บ่ได้เว้ากับลูกกับหลานยากดอกอืม เพียงแต่ลูกหลานก็อยากฟังเสียงปู่ตาผัดว่าอืมมือสำคัญคือพอเบรกดีแล้วบักเสียอื่นมาไปใช้เบรกเรียบร้อย เยี่ยมนี่
ครับ
อยากโชว์งานก็เยี่ยม
งานอยู่บ่ปู่
อยากงานจักหน่อยอยู่ไปครึ่งได้เลยอืม
ครับ
เสียบอกเอ๊ะเบรกกับว่าท่านดีกว่านั้นอืม
ครับ ครับ
อีนังแตงโม
จ้าปู่
แหนงเอื้อ
<chuckles>
แหนงเอื้ออืม
สาธุจ้า
บอกแค่อีกกับแหนงเอื้ออืม เออสำหรับอีนางขาเหี่ยงกับแหนงเอื้อ
ไว้ขี่ต่อแม่นบ่ปู่
แหนงเอื้อ
จ้า
แม่นเยี่ยน
ของยืมกับแหนงเอื้อยืม
สาธุสาธุ
ของมาคู่ แกใช้รถสิบล้อมาก
โอ้สาธุเกียรรถสิบล้อมา
แกใช้รถสิบล้อมากผู้เดียวของมาคู่แหนงเอื้อแหนงเอื้อ
สาธุสาธุปู่
ขั้นว่าแกใช้รถสิบล้อนะยืม บ่พ่อแก่กัน เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อคู่เอาแค่รถแบบเบ่งพอมากน่ะไม่ผ่านไม่ได้ครบคนใช้รถแก่พอ
บ่
โอ้ยจะใช้ของมันแค่น้อย ใช้รถสิบล้อมาเลย
ใช้รถสิบล้อมาเลย
ใช้สิบล้อสิบล้อสิบล้อมาเลยคือบอกเอ๋
ครับ
คำว่าสิบล้อจำไว้ให้ดีเรื่อง
ครับปู่
เมื่อแต่ก่อนหินเขายังแก่มาได้
ครับ
ได้คือเฮียนคือข้างคือบ้านคือของแมนบ่
ครับ
เขาก็ต้องเอาหินมาร่องสะก้อนจังจะเป็นบ้านเป็นเฮียนได้ การงอนรถคลิปโลแก่มากขั้นรถของโลมันคือแก่มาได้เรื่องขี้โลก็แก่มาพอใจมันบ่เรียวง่าย
ถวาย เอฟ ซีแล้วถวายปู่ครับปู่
ปัดคือโคปัดคือโคปัดคือท้ายบ่รู้บอกได้เอง
ครับ
รู้ โอ้เยี่ยมขยันหักรู้ได้คือรู้ผมรู้เอ็มคือขายวูเห็นไหม
ครับปู่
เหมือนหางว่าวเลยแสดงว่านี่แหละลูกร้าน ร่วมกันข้างเมืองสวรรค์เห็นบอกอืมเนี่ยเห็นบอกได้คือได้เคียง
ครับปู่ ยังบ่แล้ว ปู่ยังบ่แล้วเด้อปู่เด้อเหลือหลายครับปู่
อืม เออว่าท่านแล้วกับว่าเป็นหยังมือรุ่นจังว่ากันไม่เรื่อง
ครับ ครับปู่
มันเห็นว่าท่านเนาะ
ครับ
เออว่ามันหางวาวเหนือจับกันขึ้นเมืองสวรรค์เป็นก็คือได้คือ
ครับ
เออป่านหางวาวคุณลือ เออลูกร้านนี่แหละจะให้อ่านได้ยังไงพ่อขอถามลูก
ครับปู่
ผู้ลางคนว่าบ่ได้เงินคือเจ้าของแต่ว่าบ่ได้เงินยืมเขาก็เขียนให้คือเก่าแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะ รูดบาทเดียวรูดบาทเดียว รูดบาทเดียว
รูดบาทเดียว
เออ รูดบาทเดียวลูกร้านอืมก็ได้หมดทุกคนนั่นแหละเพราะ
สาธุสาธุปู่
อ้าวให้มือโชคมือรากมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา กิจการงานให้เจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อลูกอยากเข้าไอ้อืมอ้าวร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงยังงามที่ร่วมบุญมาขอให้ลูกร้านจงเจริญทั่วหน้าทั่วตานะลูกนะ
อ่า
เฮ่งๆกับรวย มาทางช่องไอ้
จ้าปู่
นางวรรณภาอืมนางสุพรรณอนันยานางพัชเนศอืมนางประมวลอ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ พ่อคือเหมาบอกว่าการรถจะลื้อเหลือหลายว่าการเรื่อง
ครับปู่
ของอึ้งร่างข้าหรือขารถจะลื้อมันคือว่าขายหมดเลย
บ่ย้านปู่เดะปู่ลอตเตอรี่แผงนี่
ค่าค่ายเนาะเรื่อง
ครับ
ว่างหันพ่อกับเหมาชิบเพชรจากนี้
ครับ
งวดนี้คือเอาอีกบ่
เอาอีกรถปู่จัดให้ลาบเลยนะปู่
ถามว่าช้าชายปุตตาหรือนางชาลิคะอยากเอามาส่งมากใช่ไหม อยากเอามาส่งมาก ถ้าอยากเอามาส่งอ่าพ่อจะให้เลยเนาะ
ครับปู่
เริ่มเป็นธุระให้ได้เริ่ม
ครับ ครับปู่
เออนั่งใช่หรือขามันว่ามันยากว่าสั่งมันมาส่งบ่ได้ให้เริ่มมาไปน้ำเอา
ครับปู่
เออไปเอาให้พ่อไปเหมาไป
ครับปู่
ในเมื่อเขาอยากขายเขาก็อยากซื้อเนาะ
ครับปู่
ในเมื่อเขาอยากให้เขาก็สิเอาเนาะ
ครับปู่
เออมันไม่มีปัญหาด้วยนะผู้อยากให้เขาก็เต็มใจให้
ครับ
ผู้ที่เอาเขาก็เต็มใจเอา อีนั่งใช้สายจัดเลยจัดเร็วและจัดด่วน แล้วก็เตรียมมาให้พ่อพ่อเออ เตรียมมางวดนี่จะเก้าชิบมัด
เก้าสิบมัด
เก้าชิบมัดอืม เก้าชิบมัดอืมเข้าใจ
ครับ
ให้เตรียมมาเก้าชิบมัดอืม
สาธุสาธุ
เก้าชิบมัดหนึ่งน้ำอึ้งนั่งข้าหรือขามันเหลืออันไหน โอ้เหลือหลายอยู่เรื่อง
เดี๋ยวไหลมันปูปู
น้ำอึ้งนั่งข้าวด้วยขาเหลือหลาย
แต่ว่าค่าน้ำมันแพงแพงปูแพงกับเอารถบ่
อืมเพื่อนก็ไปเอารถยืม
ครับปู
แต่สำหรับพอว่าบ่เพื่อนแล้วพอบ่อืดบ่ยืม
ครับอ่าสมบัติปูหลายไหมปู
อืม แม่นยืมเปล่าน้ำอึ้งนั่งข้าวด้วยขามันอยากให้พ่อ
ครับ ครับ
มันก็ว่างามไรผม คือเอาไปคุ้มก็ได้ขั้นบ่ให้ยืมมาหาก่อนแต่ว่างวดนี้คือให้ยืมไปเอา
ครับ ครับปู
ไปเอาท้ายคือมือเลขเก้า ท้ายคือมือเลขเก้าแล้วยืมเด้อจำไว้ให้ดี
ครับปู ครับ
จักบอกท้ายคือมือเลขเก้า อืม คือตัวไหน
คือตัวใดครับ
คือนั่งข้างขา เก้าสิบ
สาธุเก้าสิบ
อืม เด้อนั่นแหละมือแค่นั้นแววอยู่
ครับปู
ถือว่าพ่อพ่อบอก อันนี้นางอ่อนอนงคือมือขอใส่คงข้างมูลขอคือ คอยแขนให้อีพ่อป้ายืมเขาสัญญาเร็ว
ครับ
เอออีนางอ่อนอนงคือมือ
ครับ
อีนางชมมังอ่อนสัญญากับพ่อแล้วหรือ เออเอาอย่างนี้ถ้าจะ เอาคือคือมัดจำไว้มัดจำกับปู่ตาว่าสิบหกบาท สิบหกบาทเด้ออีนางอ่อนยืดค่าเด้ออืม อืมอันนี้ว่ามันอ่อนยืดค่า อ่อนอนง
ก่อนจะลงติปู
เอออ่อนยืดค่าอ่อนอนงเนาะ
ครับ
อ่อนอนง อืมหรือนางชมมังอ่อน พ่อกับมัดจำว่าจะหมู่บ้านนี่เด้อเรื่อง
ครับปู
บ้านสิบหกนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ยอีนั่งหลงหน้าหลงหลังเนาะ อืมนะตามมาเด้อ ให้อีนั่งกองกอยเป็นผู้ชมใครเครื่องมือให้อีนั่งชมผ้าเด้อ
จ้ะปู่
ช่วงให้อีนั่งชมผ้าไปหาเขาอยากกลับมาหรือปวดเขาก็มือเงินหมดจักบ่
จ้ะปู่
ออกช่วยเขาหรือออกช่วยเขานะลูก
จ้ะปู่
ออกช่วยอีนั่งชมผ้าเนาะ ให้อีนั่งชมผ้าครับ สิบเก้าบาทไปลูกไป อืมโอนไปสิบเก้าแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
สิบเก้านะอืม
เครื่องบินบ่เต็มแล้วบ่ปู
อืม
เครื่องบินบ่เต็ม
สิบเก้ายังว่าโอนเงินไปคือคืออืม
ครับ
เต็มว่าเต็มเรื่องของมันลืม
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสิบเก้าอืม แตงโมขอกราบคารวะอืมขอสะสมข้างบุญพร้อมกับ องค์ปู่ตาและแม่ครู่ว่าสั่นอืมเบิ่งพิจารณาช่องให้ได้พอถึงว่าสั่นมันจะรอดบ่รอด ถามว่านางแตงโมว่านี่รอดอืมบ่ตายหรอกแตงโม
จ้ะปู่
ยังเป็นคนอยู่ ยังให้โคโรอยู่ ยังฉันยังไม่ตาย อืม อีนั่นแตงโมพ่อให้เลยวันนี้ ให้ไปโตขึ้นโตห้อนโตหนอกเนาะ
จ้า
อยากได้ตื้มบอก
จ้าปู่
อยากได้ยอดตื้มบอก
จ้าปู่
ให้พ่อออกช่วยหรือบอก
ให้ออกช่วยอยู่จ้าปู่
อืม ขั้นพ่อออกช่วยพ่อพ่อว่าขั้นยืม
ครับ
ขั้นให้ยืมออกช่วยยืมก็พ่อออกว่าขั้น
จ้าปู่
ให้ผู้จากเป็นผู้ออกเนาะ
ครับปู่ตาสมบัติอะไร
เอาอย่างนี้พ่อออกให้ก็ได้เด้อคือว่าขับปอดเรื่องพ่อพ่ออึดไหม
จ้า
ยืมได้ขี้เกียจพ่อยืม
ครับ บ่ขี้เกียจดอกปู่
ให้พ่อช่วยอีนั่นแตงโมหาขี้เกียจพ่อนะ
ครับมีแต่ฮักปู่ครับ
เออว่าจังคือใครรู้ใครเขียดให้พ่อแล้วพ่อได้เว้ากันเรื่อง
ครับ
พ่อคือออกช่วยอีนั่นแตงโมเข้าใจง่าย
เข้าใจอยู่ครับ
เออมันคือไปออกรถไหม
ครับ
พ่อก็เลยคือออกช่วยจักสิบบาท
สิบบาทติปู่
จ้าปู่
เพราะนั่นแหละ
ครับ
จ้าปู่
สิบบาทออกได้เป็นขั้นรถคุณน่ะ
แม่นดีติปู่
ป้ายืมแค่นี้ยืมกันยังบ่กล้าออกช่วยเขาเนาะยืมเนาะ
ครับ
กระจอกอือยืมสิบบาทบ่กล้าออกบ่ยืม
กล้าอยู่ครับ
เออขั้นพ่อบ่บอกก็บ่ออกหรอกแล้วว่าอะไรให้แง่ก็นี่ละ
ครับ
คนน่ะ เรื่องแต่โง่เนาะ
จ้าปู่
สิบบาทบ่กล้าออกว่าว่าไอ้ยังเฮียอะไรยืม
Yeah.
หกอีกอยู่ติปู่
เรื่องของการยืมก็ไปว่า อันนี้เขียนบอกเอ๋ขอกราบคารวะขอแขกคุ้มข้างบุญ
ครับ
พ่อ ลูกก็อยากออกช่วยแตงโมนะ
ครับ
พ่อจะว่ายังไง เอ้าเขียนบอกเอ๋กับมึงนำไก่ก็ออกลูก
ครับ
ออกช่วยกันก็ได้ผู้ละสิบบาท
ครับ
แล้วลูกเด้อ
ครับ ครับ สาธุครับ
ได้แล้วเขียนบอกเอ๋ นั่นเร็วนั่นเร็ว
ครับ
เออ อันนี้ไอ้พารวยเนาะ
จ้าปู่
ขอกราบคารวะขอแขกคุ้มข้างบุญปูปูอยากได้นวดคือจังได้ว่าสิเขียนถือว่าช่าง
จ้า
ขั้นอยากให้เขาได้นวดให้หลายหลายหลายเด้อ ให้เขียนคำว่า ปู่ตามาแล้วจ้าปู่ตาออกค่ารถให้แม่แตงโมสิบบาทสิบบาทสิบบาทว่ากันคือเด้อ
จ้าปู่
แล้วพวกวันนวดพุ่ง เนาะโอเค
มาแล้วจ้า
ตามปกตามปกคุณนะ
ยิ้มจ้ะ
เรื่องมันเนี่ย
ครับคารวะปู่ครับ
เออยืมพอกลับคารวะขอถ่ายคงข้างวงยืมพ่อจะเบิกและเบิกและอายคนรู้หรือว่ากันอืมเห็นว่ากระดาษยืมบ่กระจอกป่านั่นก็พ่อคือออกช่อยลูกดอกก็คือบาทว่าท่านยืมว่าง
<laughs> ครับ
ยืมขึ้นใจง่ายคือว่า ขั้นพอบ่บ่บ่ออกยืม
ครับปู่
กล้าออกอือบ่ยืมคือบาท
กล้าครับ
กล้าก็เอายืม
ครับว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอออ่ะถามว่ายืมทำงานดีอ่ะข้อให้ผ่าน คะแนนเต็มคลิป เริ่ม
ครับปู่
ผู้จักบ่พอให้ยืมเท่าไหร่คะแนนเต็มคลิป
ให้เท่าไหร่ครับปู่
ให้เก้าคลิป
ให้เก้าสิบ
ว้า เกินคาดว่า
เกินคาดครับ
คะแนนเต็มสิบพ่อให้ยืมเก้าสิบ
สาธุสาธุ
ได้เห็นไหม ถือว่าพ่อบ่ใจว่า
ครับ
เรื่องแบบนี้ใจบ่ดีแล้วคือพ่อว่ากัน คือจังไดอีพ่ออีคือขายบุญมาว่ากันร่วมบุญมา
ครับ
ยึดโดนเพิ่นพ่อมาจะไก่พ่อก็เห็นรู้เรื่อง
ครับปู่
มาจะไก่อือ
ครับ
เออมาขอบใจประสงค์อยากมาหาปู่ว่ากัน
ครับ
อยากมาเบิ่งกระถางคือหมองคึกหมองสั่งอืม
ครับ
พ่อได้สั่งพ่อว่าคันถือว่าสั่งก็บ่ต้องออกกันไหนก็
ครับปู่
ออกคนละเก้าสิบบาทกับพ่อละลูก
คนละเก้าสิบบาทก็พอบ่ปู่
คนละเก้าสิบกับพ่อเด้อลูกเด้อออกพ่อได้คือเดินทางแค่นั้นแหละอืมยืมให้ขึ้นยากรู้หนึ่ง
สาธุสาธุ ครับ ครับปู่
อันนี้ผู้ใดคนหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่สิบหกพคสองห้าหกเจ็ด เลขคือโอ้โห แป้ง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  มันออกร่างก่อนบุญแล้วลูกเด้อหามือโขกมือหลังมือ คนหลอก ปู่เอกไม่เชื่อปู่ตา แต่ปู่ตาฉายาก้าวเกิดเนาะ บอกว่าจะถึงก็คือเออก็เรียกไป
ปู่ตาสายาเก้าเจ็ดติปู่
เหมือน แต่อีนั่นก็กอยพอหายพิสูจน์แล้ว
จ้าปู่
อีนั่นก็กอยได้แล้ว บ่ต้องพูดมากได้แค่นั้นนะ
สาธุค่ะ
บัดนี้เราบัดใช้ก็คือบ่ว่า ใครอีพอบ่ประกาศ อีนั่นก็กอยหูใหม่แค่ว่าฉันเรื่อง
จ้าปู่
ครับ
อีนั่นก็กอยมันสัญญากับพ่อพ่อก็ต้องให้กับก็เรื่อง
ครับ
สัญญาว่ามันคือเอาคอเขียนให้พ่อ
จ้าปู่
เนาะ มันรอบัดรอเรื่องเรื่อง
ครับ
ได้เก้าคือ
ได้เก้าสิบบ่ปู่
ได้เท่านั้นแหละเรื่องเก้าคือ ก็มือแค่เนี่ย พักกันขึ้นยากอีหยังบ่ เบรกหยังบ่ เบรกดีบ่ดีบ่เรื่อง
ครับ
ก็คือให้พ่อว่าจังไงหืม เมื่อแท้มันบ่บ่า
ครับปู่
เออบ่ได้ว่าคือโลกง่ายหรือ คือเว้านิทานให้ฟัง
ครับปู่
ยังมือนิทาน เอออดีตการนานมาแล้วครั้งหนึ่งว่าท่านว่าเรื่อง
ครับ
แต่ยังมือเมืองเมืองหนึ่ง เออเมืองเมืองนั่นอืม เดือนหนึ่ง มือสิบหามือ
ครับ
อ้าวเอาอีกแล้วทุกบาท อันนี้คือนิทานนะเรื่อง
ครับยิ้มเบรกฟังแล้วปู่
เรื่องคือฟังบ่เรื่อง
ฟังอยู่ครับ
อดีตการนานมาแล้วอืมเมืองเมืองนั่น อืม เดือนหนึ่งมือคือผ่ามือเรื่องบ้านเมืองเขาบ้านได้คือมือคือผ่าเรื่อง
ครับ
แต่บ้านเมืองนี่ ผมมูน้ำตามท้องเรื่องว่า มือคือผ่ามือนะเรื่อง
ครับ
มือคนดู เออไพ่ฝ่าประชารัฐ หูจักบอกมือคนดูเขาได้เดือนหนึ่งมือคือผ่ามือเรื่อง
เดือนหนึ่งมีสิบห้ามื้อ
มือไพ่ฟ้าประชารัฐ ชิบเก้า ชิบเก้าคน
ครับปู
นี่แหละคือนิทานก่อน จบข่าว
จบเก้าแล้วติปู
จบแล้วเรื่อง ว่าเรื่องว่าง่ายเราเรื่อง เออเดือนนึงมือชิบหามือไว้เรื่องแต่ว่ามือไฟฟ้าประชาชนชิบเก้า
ครับ
แค่นั้น นี่ขึ้นที่ข้าง บอกแค่เองแล้วจะมันจะเอาไปพิจารณาเนาะ
ครับปู่
โอ้กูละเมื่อยว่าสั่น เรื่องคือฟังหรือว่าเรื่องนี้มือเรื่อง
ฟังอยู่ครับ
อันฟังหลายๆเรื่อง
ครับปู
อืม อันฟังเงาคนเรื่อง
ครับแล้วแต่ปูนะครับผม
เออแต่ว่าอืมบ่เรื่องการเบิกรถเบิกร่าเนาะ
ครับปู
รถหนึ่งอืมขั้นสองมา มันคือไม่ปานใดก็ตามขั้นเบิกว่าดีกระรวง
ครับ
เข้าใจนะ
เปลี่ยนสติลูกหลานให้ปู
แต่ว่าขั้นรถเก่าเก่าห่างห่าง ฟังให้ดีรถเก่าเก่าห่างห่างเด้อ เข้าไปขวมเบิกเรื่อง
ครับปู
ป้องกันอันตรายเพื่อว่ารถมันสิรูใส่คน เออเพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดเบิกให้มันดี เครื่องเบิกให้มันดีมันสิเก่าปานใดมันก็อยู่ได้เรื่อง
ครับมันสิเก่าปานนั้นก็อยู่บ่ปู
เก่าปานใดมันก็อยู่เข้าใจบ่คำว่ารถ
ครับปู
เออแต่ว่าคำว่ารถบันไม่ปานใดคันเบิกบ่อยู่มันก็ร่วง เออตามคนแต่พูดแต่พูดเสียเงินเสียคำ โอ้ยเสียหัวชีวิตเยี่ยม
ครับปู
เสียหายหลายแสนรถเจ้าของกับพังรถเขากับพังเพราะเบรกไม่ยื้อ แต่ว่า ผู้ฉลาดเยอะว่านี่คือว่าเออรถที่ห่างที่เก่าก็ตามมันบอก
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาพยายาม อันสำคัญที่สุดคือเบรก
ครับ
ขั้นบ่มีเบรกอะไรเรื่อง ร่องคือไปรถเรื่อง คือว่าปลอดภัยบ่อ่ะ
หมุนพระอาพุ่นละปู
มันห่วงปลาไข่หูมันพาลงหิว
<laughs>
แต่ว่าขั้นเบิกดีเด้อพอสิบอกให้เก่าปานนี้ก็อยู่
เก่าปานใดก็อยู่บ่ปู
เก่าปานนี้ก็อยู่ คือกันกับรถขั้นของไม้คู่ห่างๆไปแจ้งไม้ดูน่ะ
ครับ
ไปชมไม้เห็นว่าเบิกดูดีข้างมั่งบ่กึ่มเหยียบว่างเบิ่งบอก
ครับปู
ดูดีวะ
อยู่ดีครับ
น่ะ ขั้นรถใหม่ๆน่ะคือของอีนางนะคะขาเหล็ก ขั้นเบิกมันบ่ดีน่ะมันก็รวย เข้าใจยัง
ครับปู
เบิกเด็กๆน้อยๆก็ยังรู้จักปู่ตาชะเบิ้งว่ะอืมชะเบิ้งจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
ครับ ครับปู
จะได้รู้ว่าเสียจวนเป็นไผ จะได้รู้ว่าปู่ตาเป็นไผ
รู้จักว่าเสี่ยจวนเป็นไผรู้จักว่าปู่เป็นไผ
อืม ไม่ เดี๋ยวจะได้รู้งวดนี้มันนานกระโดดไม่เกิน
เสี่ยจวน
สี่โมงแรงอยู่
ปู่ งวดนี้เสี่ยจวนสิปีนท้องบ่
เช็ควันบอก
ครับ
อืมปล่อยเขาปล่อยเขาอืม
ปล่อยเขา
งวดนี้เช็ควันโอ้เป็นพระเอกเนาะคืออยาก
เป็นพระเอกติปู่
ตรงโพนใครผมตรงโพนใคร เป็นพระเอกคือเนาะเช็ควัน เนาะ
ครับ
อืม ไม่เป็นไรเนาะ แบ่งกันเป็นพระเอกก็ลืมแล้วเป็นผู้เดียวแล้วเนาะอืม
ครับ
ให้เสียความถึงบ้างอืม เนาะผมคุยแล้วเนาะลืมเนาะ
ครับปู่เพิ่นผู้ใดตื่นแต่คันได้แกล้งพุ่นมามาแก้ความฝัน
อืม ปวดอะไรเรื่อง
ครับ
ฝันว่าได้โกบก็สั่นว่า
ครับ
มันคือฝันคือเรื่อง ฝันว่าได้กบ แสดงว่าได้ขึ้นได้ของเข้าใจงั้น
ครับ
บ่ได้สูญเสียเข้าใจงั้น
ครับปู่
เออแสดงว่าบักเสียจวนมันก็ขังคือกันงวดนี้เนาะ
ครับ
มันขังกบ อืม ขังบ่ขังมันโดดออกมือมันขังคือกัน
ครับ
เรื่องว่าบ่ขันบ่ขังออกแค่แน่นอนเรื่อง
ครับปู่
มันว่าค้างออกแท้
อืม ขันบ่ขังออกแค่ โอ้ยกูจะมันเมียนะผมหาปูตาเลย
ฟังดี
อยากฟังพ่อบอกว่ามือพ่อก็คือว่าว่ามือเรื่อง
ๆฟังดี
ว่าฮอตเชียงก็ได้เรื่อง
แล้ว แล้วขังมันเลยพ่อ ค้างไว้ไม่บอก
เออเว้าคือๆน่ะนะ อืมให้หำคุยกันลูกขันร่างคือๆนั่นนะ
ครับปู่
กับอีนั่งจอยหุ่นโตกันนี่นั่น เว้าแต่เรื่องเรียกเว้าแต่เรื่องเรียกทุกมือ
ๆ
ถ้าเป็นเรื่องพากันเว้าแต่เรื่องเรียกเนาะเรื่อง พอไปใช้มาใช้มือขึ้นบ่ร้อนกับมือเรื่อง
ครับ
ตัวเทียนโต มันเป็นอีนั่งอีนั่งพอไปช่วงมือก็คือ
ก็ไปเที่ยวดู
เออตัวเทียนตัวถูกขึ้นเรื่อง
ครับ
หกทุ่มก็ถึง ตีหนึ่งก็ถึง พ่อพุ่มพูก็ยังเห็นกูเรื่อง ก็มับมับเรื่องเอ้ยจังมันอีหยังเป็นหยัง บ่หัวข้าหอนหนึ่งเขาให้ผัวกินอืม เบิ่งกับปูตาปูตาว่าแต่พ่อก็ไปควงมันมันเป็นอีหยังอีนั่ง บอกแล้วมาบอกให้ฝันเลยจักฝันย่ำแล้วพ่อคือเขาย่ำแล้วก็บ่นอนก็คือเรื่อง
ครับ
ก็บ่ได้เขาก็คือเด้อมือจะนั่งเบาอยู่ค่ะให้นั่งปูตาไปเขาฝันเด้อว่าค่ะ มันคือเขาได้คือเขาความบ่นอนเนาะเรื่อง
ครับ
นั่งเบาเอาอยู่หั่นน่ะ แต่ว่างวดนี่แค่ขอนแก่นถือหลายอยู่เรื่อง
แล้วขอนแก่นถือหลายติปู่
อืม
สาธุสาธุ
ถือร้ายเพราะว่าจมเก่งเมื่อคืน
ครับ
ว่ามันเสียงอึง
จมบางเลยเหรอปู่
อืมปูกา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 อืม เออมาเข้าฝันได้ว่าฉันว่าอืม
ครับ
แค่ขอนแก่นก็ได้หลายแค่อุดรธานีว่าปานไหนหรอกได้เป็นงอมงอม แค่โคราชก็ได้หลาย เนาะ
ครับ
อืม เดี๋ยวหาเบิ่งกันเด้อเรื่องงานว่าก็เงียบเบิ่งอุณหภูมิมันก่อนแค่กูเชื่อเสียเยอะ
ครับ สาธุสาธุปู่
เรื่องเบาให้มันจบเรื่องแล้วก่อนั
คร บ ปัจจุบันพ่อฟังอยู่ปู่
คือผู้คือมันได้เลย
ครับโอสาธุ
เนาะ เอา คือจังไหนเนาะว่าแต่ผู้ขายได้เงินเด้อบัดนี้เรื่อง
ครับ
ผู้ว่าจะคือเนาะว่าผู้ขายเสียเงินบัดนี้จังไหนกูสิเป็นผู้ถือก็น่าว่าฉันเรื่อง
ครับ
เออเอาเจ้ามือขันจะซื้อก็ไปซื้อออก คือให้มันออกก็เด้อน่ะเจ้ามือคือตัวมันออกเด้อ บอกเขาเจ้ามือผู้เด้อ
ครับปู่
ว่าน่ะสามัคคีหมดทุกทางเลย
ครับ
ขั้นบอกแล้วเจ้ามือก็คือเครียดเนาะ
ครับ
อ่ะเจ้ามือเอ้ยคือออกแล้วลูกมันเต็มก็ได้ คือตัวมันออกนั่นแหละเอ้า มันก็ไปกันนะตัวมันบ่ออกนะมันเสีย คือตัวมันออกเนาะ
ครับ
ตัวไหนมันออก อ้าวบอกเจ้ามือก็ได้
ครับ
พ่อให้เขามือกำลังใจเนาะ
ครับ
อ้าวคือตัวมันออกเด้อเก้าศูนย์
สาธุสาธุ
นั่นถือว่า วันนี้เจ้ามือขอบคุณพอได้มันออกเก้าศูนย์ไงเรื่อง
ครับปู่ ครับ
ถ้าปู่ตาไม่บอก ไม่ได้ซื้อออกนี่ว่าท่านอืมง่ายได้บอกพ่อกับสมานและฉันทั้งสองฝ่ายมาเรื่อง
ครับ ครับปู่
ไม่ได้ไปศัตรูกับใครนะลูกนะ
ค่ะ เป็นจั่งใดน้อได้ฟังแนวทางคารมคมคายปู่ตาโค้งสุดท้ายไปแล้ว ตีได้ตัวใดกันน้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แอดไอค่ะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ตาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังเนาะค่ะ ฟังเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ แม่ครูบอกว่าแม่ครูนั่งภาวนาขอปู่ตาตอนตีสี่เนาะค่ะ ค่ะ ปู่บอกว่าขาหนึ่งมีเป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ขาหนึ่งมีเป่าอย่าลืมกันศูนย์เก้าเก้าไว้แน่เนาะค่ะ ขาหนึ่งมีเจ็ดค่ะก็อย่าลืมกันหกเจ็ดไว้แน่ค่ะ ค่ะ ค่ะแนวทางมื้อนี้ค่ะ ปู่บอกว่าแม่ครูแก่ทองใส่รถสิบล้อเนาะค่ะ เน้นเน้นมื้อนี้ปู่เน้นสิบนำเนาะค่ะ ต่อมาค่ะพ่อยิ้มค่ะได้ขึ้นขันให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ ปู่รูดเที่ยเดียวเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปู่รูดเที่ยเดียวก็คือระวังเป๋าเนาะค่ะ ระวังเป๋า ปู่รูดเก้าเนาะค่ะ ปู่ว่าจั่งซี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ปู่ให้คุณออนิชาเนาะค่ะเหมารถเนาะค่ะ อย่าลืมค่ะเก้าเจ็ดศูนย์อย่าลืมกันหกเจ็ดไว้นำแน่เนาะค่ะ ต่อมาปู่เหมาสลากค่ะท่านผู้ชม ปู่เหมาสลากเก้าศูนย์บอกพ่อยิ้มว่าท้ายที่มีเก้าว่าซั้นก็อย่าลืมกันศูนย์เก้าแล้วก็กันเก้าเก้าเนาะค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าท้ายที่มีเก้าค่ะ เน้นๆเลยเนาะค่ะ เน้นๆมื้อนี้ค่ะ มีสิบให้พ่อยิ้มเก้าศูนย์ค่ะ แล้วก็ระวังเป่าขาหนึ่งก็คือเก้าเก้าแล้วก็สิบเอ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าสิบเอ็ดนี้มาจาก นางรำมื้อนี้เนาะค่ะ มีสิบเอ็ดพระนางค่ะ ปู่ยังบอกอีกเด้อค่ะว่างวดนี้ปู่สิแบ่งให้เสี่ยจวนหล่อเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้เสี่ยจวนสิหล่อเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ เลขเสี่ยจวนก็คือเก้าเก้าเนาะค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ บอกพ่อยิ้มเนาะค่ะ ให้ไปเหมาสิบเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แนวทางงวด สิบหก พฤษภาคมค่ะ นี่ค่ะเน้นๆเลยค่ะ ศูนย์เก้าเก้า เก้าศูนย์ สิบ แล้วก็เก้าเก้าเนาะค่ะ ท่านใดยังบ่ได้หยิบตัวใดฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่ประการใดค่ะ นี่เป็นแนวทางที่แม่ครูเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ตอนแม่ครูนั่งภาวนาขอปู่ตอนตีสี่ค่ะ ค่ะมักก็ฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ แอดเป็นแค่แนวทาง